สวัสดีค่ะ พบกับโดนัทณัฐยาแซ่ลิม และสำหรับวันนี้นะคะโดนัทจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมให้กับคุณผู้ชมในรายการ Good News ค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับเวทีการแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎครั้งที่ แปด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้เยาวชน ระดับประถมและมัธยม ที่สนใจเรื่องเศรษฐศาสตร์ การเงินส่วนบุคคล และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้ได้มีเวทีในการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนค่ะ ในปีนี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มูลนิธิล่มฉัตร กระทรวงศึกษาธิการ สมาคมประกันชีวิตไทย และมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ ก็ได้เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้น้องๆ ได้นำความรู้เรื่องการออม การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มาประลองความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ และร่วมชิงทุนการศึกษา ทุนศึกษาดูงานต่างประเทศ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทเลยค่ะ โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามระดับชั้นค่ะ ซึ่งการแข่งขันนะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจโครงการแข่งขัน เศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎครั้งที่ แปด นี้นะคะ สามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่ทางเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันได้นะคะ วันนี้ตอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ